สายน้ำนะ ไม่ได้นึกถึงอาหาร <laughs> นึกถึงเนี่ยนึกถึงบรรยากาศแบบนี้มีนั่งใกล้น้ำตอนนี้มีความรู้สึกแบบเป็นความกว้างอะเนาะมันทำให้ผ่อนคลายมีเสียงน้ำเสียงเรืออย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็แตกต่างจากบ้านของเราแล้วอะค่ะชอบบรรยากาศรอบๆแล้วก็ร้านอาหารขายขนมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจถึงแม้ว่าเราจะไม่เห็นภาพก็ตาม
เมื่อพูดถึงการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับคนที่มีข้อจำกัดอย่างผมนั้น แน่นอนครับว่ามันอาจจะมีอุปสรรคบ้าง ในเรื่องของสภาพแวดล้อม ที่ไม่เอื้อต่อการเข้าถึงสำหรับคนพิการครับ แต่มันก็ยังพอมีทางออกครับสำหรับการแก้ไขในสถานการณ์ต่างๆ แต่สำหรับกลุ่มผู้พิการทางสายตาแล้วเนี่ยนะครับ ผมยังแอบสงสัยไม่ได้ครับ ว่าการเดินทางสำหรับพวกเขาแล้วนั้นเนี่ยนะครับ มันยังคงจำเป็นหรือเปล่า ในเมื่อสายตามองไม่เห็นครับ Wheelwego ในวันนี้ครับ ร่วมหาคำตอบและเรียนรู้ร่วมกันถึงการเดินทางสำหรับผู้พิการทางสายตาครับ
ธรรมดามากเลยนะ <laughs> สำหรับตัวเองอะไม่มีอะไรที่แบบว่าเออรู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยอะเพราะว่าทางค่อนข้างดีนะสำหรับตัวเองอะเนาะมีความรู้สึกว่า buddy จะตื่นเต้นมากกว่าว่าฉันจะทำยังไงกับคนตาบอดดี
นี่เหรอ เหยียบตรงนี้เหรอ
<laughs> จะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย
เหยียบไปไหนต่อ
อันนี้ก็ไม่ทราบนะคนตาบอดคนอื่นอ่ะมันเป็นหลักวิชาการยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่เท่าที่ตัวเองเคยใช้อ่ะก็คือ เวลาต้องการแบบให้เหยียบตรงไหนเวลาขึ้นเรือเราจับไม้เท้าอยู่ด้านบนนะคะคนตาบอดก็จับไม้เท้าอยู่อ่ะคุณ
อ๋อเหยียบตรงนั้นใช่ไหม
buddy อะค่ะก็จับไม้เท้าอะค่ะแล้วก็ปลายไม้เท้าแล้วก็ไปวางตำแหน่งที่จะให้เราเหยียบอะค่ะแค่นั้นเอง
เหยียบตรงนี้นะ โอเค
เราก็จะเหยียบก้าวฟึบฟึบฟึบขึ้นมาได้แบบสบายๆ
นี่ใช่ไหม โอเค เออ
สิ่งแรกเลยก็คือเวลาเราเดินไปด้วยกันนะคะ มันต้องให้คนตาบอดจับข้อศอกเนาะ ที่จะเดินไปพร้อมกันนะคะไม่ใช่เป็นการจูงมือ คนส่วนใหญ่เวลาเข้ามาแล้วจะจับข้อมือเรานะ ไม่ไม่ไม่ใช่ต้องให้คนตาบอดจับนะเวลาพาเดิน
ก็คือถ้าเดินปกติก็คือเกาะแขนแล้วก็เดินขนานกันไปแต่ถ้ามันเป็นทางแคบต้องการให้คนตาบอดต่อหลังก็คือไขว้มือไปข้างหลังแบบนี้เราก็จะหลบแบบนี้ และพอปลอดภัยแล้วก็ปล่อยมือเราก็รู้ว่าปลอดภัยแล้วเราก็มานี่โดยที่ไม่ต้องพูดกัน
โอเค
หรือบางทีก็ช่วยเหมือน หาเก้าอี้ให้นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ๊ะจะทำยังไงดีให้รู้ว่าให้คนตาบอดรู้ว่าเก้าอี้ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จับมือคนตาบอดอะไปแตะเก้าอี้นะนี่โต๊ะนะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้
สัมผัสดูอันนี้เป็นฝามัน เป็นฝามัน รายละเอียดค่อนข้างจะยิบยับเลยอ่ะพี่
อ๋อ อืมอืมอืม
ฮะ
สีน้ำตาลใช่ไหม
อันนี้เป็นสีเทาพี่
อ๋อเป็นสีเทา
ครับ
อืม
อันนั้นฝามันอันนี้ตัวถ้วยมัน
อืมอันนี้ฝาปิด มันต่างจากเดินที่บ้านเยอะนะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีเสียงแบบบัดเอ่อ
อืม
buddy หรือจิตอาสาคอยบอกว่ามันมีอะไรอ่ะสองข้างทางอย่างเมื่อตะกี้เราก็จะรู้สึกได้ว่ามันเป็นทางที่เดินมาและสองข้างทางมีร้านขายของติดติดติดกันหมดเงี้ย
อ๋อ
แล้วบางทีเขาก็ส่งเสียง ขายข้าวหมากเมี่ยงคำหรือขนมต่างๆเงี้ย
อ่าฮะ
ที่เขาเรียกลูกค้า มันก็ทำให้เรารู้แล้วก็บางทีก็มีกลิ่นเนาะ
อืม
บางทีถ้าเป็นของทอดมีเป็นขนมอบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะได้กลิ่น ถ้ามีคนพาเดินมันสบายกว่า เพราะว่าเราอ่ะไม่ต้องระวังตัวมาก ยิ่งของอ่ะขายสองข้างถนนน่ะ
อ่าฮะ
เราก็กลัวว่าจะไปชนของเขาล้ม
อืม อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเออเขาวางของแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมก็เลยแบบเหมือนกับช่วงจูนไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย อย่างผมปั่นแล้วพี่เกาะเงี้ย
อ๋อสบายมากเลย
พี่จะแบบเฮ้ยจะ แล้วแบบจังหวะบางทีมันไม่ได้กันเราก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่ามันก็เลยแบบว่า
อ๋อไม่ไม่
เอ๊ยยังไงมันน่าจะโอเคหรือว่าเอ้ยก็เดี๋ยวเดิน ผมนำหน้าแล้วพี่ก็เดินตามแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอิสระกว่าอะไรอย่างนี้
ก็คือถ้าเดินกับโสอ่ะที่เกาะที่จับอ่ะแล้วก็ยกไม้เท้าขึ้นอ่ะ
ครับ อืม
ก็เดินสบายสบาย มือของเราอ่ะมันจะสามารถบังคับทรงของดินเหนียวได้อะค่ะเพื่อที่จะขึ้นรูปให้เป็นรูปถ้วยได้ มันจะถ้าหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยดินมันมันมันจะเหมือนกับฝืดเนาะ
อ่าฮะ
เราก็ต้องใช้น้ำเป็นตัวหล่อลื่น เพื่อที่จะขึ้นรูปได้ง่ายโดยการเหวี่ยงของของของแป้นหมุนนะคะ รู้สึกนุ่มแล้วก็ ต้องต้องเบามือนะจริงๆแล้วก็ชอบแต่ว่าถ้าให้เราทำตามลำพังอ่ะ เราน่าจะขึ้นรูปได้ ไม่ไม่เป๊ะอะค่ะเพราะว่าความที่เรามองไม่เห็น เขาก็จะรู้สึกอย่างนั้นว่าอ้าวมองไม่เห็นแล้วจะไปทำไมอ่ะไปแล้วก็ไม่เห็นเห็นอะไรเลยแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เนาะร้านกาแฟก็ไม่ใช่ร้านเดิมนะกาแฟก็ไม่ใช่รสชาติเดิมขนมนมเนยหรือบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมก็เหมือนจริงๆแล้วรู้สึกว่ามันก็เหมือนคนทั่วไปที่ไปเที่ยวอ่ะคือความพิการมันก็ไม่ได้ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นนะเพียงแต่ว่ามันมีอะไรที่มันต้องช่วยเสริมหรือ support เราให้เข้าถึงสิ่งต่างๆค่อยแค่นั้นเองอ่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศ ผ่อนคลายเนาะสบายๆแล้วก็นั่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็รู้สึกได้ถึง ความความกว้างอะ รู้สึกได้ถึงความกว้างว่าอืมมันเป็นที่ที่โปร่ง แล้วก็มีบรรยากาศรอบๆตัวที่มีเสียงบรรยายภาพให้ฟังว่าอ่ะตรงข้ามเป็นวัดแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่หรือแม้เสียงที่เราได้สัมผัสได้ด้วยตัวเองก็เช่นเสียงเรือที่วิ่งผ่านไปมาเสียงน้ำเสียงแม่น้ำเนี่ยค่ะ ที่กระทบ ตรงเขื่อนเนี่ยค่ะ ได้ยินชัดมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีเสียงเพิ่มเติมจาก คนที่บรรยายให้เราฟังว่าอ๋อมีปลาเสือต่อ ตัวสีเหลืองๆอยู่ที่แม่น้ำตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา มันเป็นการ เออมันก็เหมือนกับคนทั่วไปอ่ะการมาท่องเที่ยวคือการพักผ่อนแล้วก็ ผ่อนคลายหรือว่า ไปในเขาเรียกว่าชาร์จแบตก็ได้เนาะไปในที่ที่แตกต่างจากที่ตัวเองเคยอยู่อ่ะ มันก็เหมือนกันอ่ะมีความรู้สึกว่าเอามันก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละ จริงๆแล้วมันก็เป็นการท่องเที่ยวแบบปกติเนาะถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นน่ะก็มีความรู้สึกว่ามันก็เหมือนคนอื่นที่ที่มาเที่ยวอ่ะคือการเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอาหารการกินที่คุ้นเคยจากบ้านของเราอ่ะสิ่งอื่นๆที่คนอื่นเขาสัมผัสได้อ่ะเราก็สัมผัสได้อย่างเช่นเสียงการพูดคุยหรือร้องเรียกว่าเรามีสินค้าอะไรที่จะขายบ้างมีขนมอะไรกลิ่นหอมของต้นไม้ใบไม้หรือกลิ่นของแม่น้ำหรือกลิ่นของขนมต่างๆเนี้ยเราก็สัมผัสได้ค่ะถามว่ามันได้เต็มร้อยอย่างคนอื่นไหมทั่วไปปกติไหมมันก็ไม่ใช่แต่มันก็มีความสุขได้เท่าที่เราสัมผัสได้อะค่ะ
หนึ่งวันในการเดินทางครับ เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันบนความแตกต่างของข้อจำกัดทางร่างกายที่มี มันช่วยทำให้ผมได้เรียนรู้ครับว่าโลกใบนี้มันสวยงามมากกว่าสิ่งที่ตาเราเห็น เสียง กลิ่น สัมผัส ทุกองค์ประกอบของสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นครับล้วนเป็นส่วนผสมที่สำคัญ ที่ช่วยเติมเต็มให้การเดินทางนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ลองปิดตาและเปิดใจสัมผัส บางทีเราอาจจะได้พบกับความหมายใหม่ที่เกิดขึ้นในการเดินทางครับ